เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีพรรคประชาธิปัตย์มีมติเดินหน้าขับเคลื่อนแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญขณะนัดประชุมสสของพรรคอีกครั้งวันที่ห้าสิงหาคมนี้พิจารณาเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีอนุทินเผยความคืบหน้าทุจริตคลินิกชุมชนอบอุ่นได้รับความร่วมมือจากตำรวจ ดี เอส ไอ ร่วมสอบข้อเท็จจริงย้ำต้องเอาเงินกลับคืนรัฐและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งตำรวจออกช่วยเหลือประชาชนประสบภัยพิบัติจากอิทธิพลพายุซินลากู สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใช้มาตรการคัดกรองเข้มรับทหารสหรัฐเดินทางเข้าร่วมฝึกทางทหารกับไทยพร้อมกักตัวเฝ้าดูอาการป้องกันโควิด สิบเก้า ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีปะทะเดือดคนร้ายชิงทองจากจังหวัดบึงกาฬหนีมาขอนแก่นเบื้องต้นคนร้ายบาดเจ็บสาหัสตรวจยึดสร้อยคอทองคำได้ยี่สิบเส้นและสร้อยข้อมือทองคำหกสิบหกเส้น เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup